สีแดงครับปูสามเบี้ยขึ้นมา สีขาวเลือกกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เบี้ยกินตัดอีกที สีแดงใช้ม้ากินขึ้นมา สีขาวครับใช้เบี้ยกินตัดหน้าเบี้ยอีกครั้ง ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวขยับโคนขึ้นผูกเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีแดงครับใช้ม้ากินโคนตีลุกเข้าไป สีขาวขยับขุนหลบ สีแดงถอยม้ากลับ ฝั่งสีขาวเสริมโคนขึ้นไปรับ สีแดงครับทิ่มเบี้ยเข้าโจมตี ฝั่งสีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้ามา สีขาวเดินม้ากลับมาผูกเรือ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยอีกครั้ง สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินกลับมา สีขาวตัดสินใจใช้เม็ด ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินเม็ด สีขาวขยับเรือหลบ ฝั่งสีแดงเอาม้ากินแลกโคน สีขาวเอาเรือบุกเข้าโจมตี ฝั่งสีแดงใช้เรือถามต่อเรือ สีขาวครับใช้ม้าตีรุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงใช้ม้าครับกินโคนผูกเรือ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวเอาม้าตีรุก สีแดงถอยกลับไปผูกโคน สีขาวจึงกินเรือ สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวครับใช้ม้าจับเม็ด ฝั่งสีแดงเอาโคนมาบัง สีขาวถอยม้ากลับมาจับโคน ฝั่งสีแดงเอาขุนขึ้นมาผูก สีขาวจึงตีรุก ฝั่งสีแดงใช้เม็ดบัง สีขาวเดินม้าไปตีรุกคาดเรือ ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกินม้า สีขาวจึงใช้เรือกินรุก สีแดงถอยเม็ด สีขาวขยับเรือ สีแดงใช้เม็ดรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเรือ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวไปจับม้า สีแดงเดินม้า สีแดงตีรุกบ้าง สีขาวหลบขุน สีแดงเดินเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงกินเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวถอย สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ จากนั้นสีขาวกินรุก สีแดงกิน นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และสีแดงปิดเกม รุกจน